กว่าจะรู้ หัวใจต้องการ
ผีหลอก เป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วตอนนี้เป็นไงกันบ้าง รักษาตัวให้ดีกันละกัน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็มาเบิกที่บริษัท เดี๋ยวตอนบ่ายฉันจะเข้าไปเยี่ยมนะ
มีปัญหาอะไรเหรอคะพี่นุ
เมื่อคืนพวกคนงานกินเหล้าเมา และเห็นผีเป็นตุเป็นตา นี่ถึงขนาดจับไข้หามส่งโรงพยาบาลกันเลยนะ ส่วนในพวกที่เหลือก็พลอยเป็นไปด้วย กลัวผีเลยไม่กล้ากลับไปทำงาน เหลวไหลจริงๆไอ้พวกนี้
เรื่องนี้น่าสนใจนะคะพี่นุ
นี่เดือนก็พลอยเป็นไปกับเขาด้วยเหรอ ผีเผลอมีจริงที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ เดือนน่ะไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางนี่อยู่แล้วนะคะ แต่ที่เดือนบอกว่าน่าสนใจเนี่ยก็เรื่องผีนี่แหละค่ะสร้างกระแสได้ดีเลยนะคะ ถ้านักข่าวรู้นะคะจะต้องประโคมข่าวกันยกใหญ่มีหวังละครของเราอ่ะจะต้องดังก่อนที่จะได้ถ่ายทำแน่ๆเลยค่ะ
เดือน พี่อยากให้ละครเรื่องเนี่ย ดังด้วยคุณภาพของตัวมันเอง ไม่ใช่ข่าวบ้าบออะไรแบบนี้
เดือนขอโทษค่ะพี่นุ
ไม่เป็นไร เดือนเพิ่งมาทำงานกับพี่ ยังไม่เข้าใจวิธีการทำงานของพี่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยมคนงานหน่อย เดือนช่วยบอกจุ๊บแจงให้เลื่อนนัดตอนบ่ายให้พี่ที
ให้เดือนไปด้วยได้ไหมคะ
อย่าเลยพี่ไปกับลินดีกว่า เดือนอยู่นี่แหละ
มาพบใครครับ
ผมมาสัมภาษณ์งานครับนัดเอาไว้ตอนบ่ายโมง
สัมภาษณ์ ตำแหน่งอะไรครับ
ตากล้องครับ
รอสักครู่นะครับ วันนี้มีนัดสัมภาษณ์ตากล้องด้วยเหรอจ๊ะ
อุ๊ยคุณนุยกเลิกนัดอะแล้วลืมโทรไป cancel เขาด้วยอะทำไงดีอะคะ
เดี๋ยวจัดการให้
ขอบคุณจ้าบอล
จะเลี้ยงข้าวผมมื้อนึงนะ โอเค
สองมื้อก็ได้จ้า
ขอโทษนะครับ คือพอดีคนที่จะสัมภาษณ์เนี่ยมีงานด่วน คิดว่าคงกลับมาไม่ทันนะครับ
อ้าว แล้วทำไมไม่โทรบอกล่ะครับ
ก็บอกไปแล้วไงครับว่างานด่วน เข้าใจคำว่าด่วนไหมครับ
พี่เขาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรมั้ง เอาไว้มาวันหลังก็ได้เนี่ย
ใครถามไม่ทราบ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ เดือนพอจะช่วยอะไรได้ไหมคะ
พี่รู้มาที่นี่ทำไมหรอ
พี่จะมาขอน้ำมนต์ไปให้พวกคนงานหน่อย จะได้เป็นสิริมงคล แล้วก็จะได้เรียกขวัญพวกนั้นกลับมาด้วย
ก็ดีเหมือนกันเนาะเผื่อจะมีอะไร
เหลวไหลนะลิน
ลาเลยค่ะหลวงตา
อืม <laughs> เจริญพรนะโยม
สวัสดีครับหลวงตา
อ้าว เจริญเจริญ ไปไงมาไงอ่ะไม่เจอกันตั้งนานนะ เป็นไงสบายดีเหรอวิษณุ
สบายดีครับแล้วหลวงตาล่ะครับ
<laughs> หลวงตาเองก็สังขารเนี่ยมันนับวันจะเสื่อมลงทุกทีทุกที เออ นี่คงจะมาหาเพื่อจะหาฤกษ์แต่งงานกันใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะหลวงตาคือ เรามีเรื่องอื่นสำคัญกว่านั้นอีกอะค่ะ
อ้าว มีเรื่องอะไรกันล่ะ
คืออย่างนี้ครับ ผมกำลังทำละครเกี่ยวกับประวัติบ้านนางบาปอะครับ และใช้บ้านคุณพระวนาเทพเป็นสถานที่ถ่ายทำแต่เมื่อคืนเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยครับ
เกิดเรื่องอะไร
พวกคนงานเมาเลยนึกว่าโดนผีหลอก ตอนนี้เลยไม่มีใครกล้ากลับไปทำงานนะครับ ผมเลยอยากจะนิมนต์หลวงตาให้ไปช่วยรดน้ำมนต์ให้พวกคนงานหน่อยครับ พวกนั้นก็เหลวไหลงมงายไม่เข้าเรื่อง
วิษณุ อะไรก็ตามแต่นะที่มันเป็นความเชื่อ และคนเขาก็เชื่อกันมานมนานเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเลวไหล
หลวงตาหมายความว่า บ้านหลังนั้นมีผีสิงจริงๆใช่ไหมคะ
หลวงตาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอก เพียงแต่ว่าอะไรก็ตามแต่ ที่เราปักใจเชื่อ หรือว่าเราไม่เชื่อ เราจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวของเราเองซะก่อน เข้าใจไหม
ยายลิน ทำไมเพิ่งมาป่านเนี่ยนัดแม่ไปกี่โมงเนี่ย
แม่นี่ลินก็รีบแล้วนะ
เอาเถอะอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยรีบไปแต่งตัวซะนะคุณเอาเครื่องเพชรให้ลูกด้วยสิ
แม่คะ ต้องใส่เครื่องเพชรด้วยหรอ
ไม่ห่วงสวยก็ห่วงหน้าพ่อกับแม่บ้าง
ลูกเพื่อนแม่เขานะไฮโซทั้งนั้นน่ะใส่ไปเถอะจะได้ไม่อายเขา
แล้วลูกเพื่อนแม่เกี่ยวอะไรด้วยอะคะ
เออ อย่าพูดแต่ซักไซไล่เลียงช้าแล้วป่ะรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วเข้าไป
แม่ก็ลินอยากไป
ไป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  ทำอะไรอ่ะ เดินเป็นเป็ดเชียวนะเยลิน
คือ แม่ลินบอกแล้วว่าลินไม่ชอบใส่ส้นสูงมันเดินไม่ถนัดน่ะ ลินถอดรองเท้าเดินได้ไหมแม่
เฮ้ย จะทำอะไรพี่เลนแบบนั้นนะ
เห็นท่าจะพาแล้วมั้งล่ะคุณ แล้วผู้ชายที่ไหนมันจะมองนะเนี่ย ขายไม่ออกแน่
พ่อ
ไม่สนใจพ่อไปลูกไป คุณนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าวยันรถทำไมเพิ่งมาล่ะคะ
สวัสดีค่ะ พอดีลูกสาวเนี่ยเขาติดธุระค่ะก็เลยเพิ่งจะมา
เอาลูกกอล์ฟมานี่ลูกมาแล้วมานี่มาแนะนำให้เพื่อนรู้จักเพื่อนแม่จ้ะ
ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ยายลินนี่ คุณหทัยเพื่อนแม่ค่ะแล้วนี่พี่ก๊อฟคนกลับจากอเมริกา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแก เคยเห็นทอมกลับใจไหมว่าเพื่อน
ค่ะ
ฮะ
รู้ดี
โอ้โหนี่เด็กกินเนสบุ๊คคงมาว่ะสิ่งมหัศจรรย์ที่8ของโลก
กลับมานานหรือยังคะเนี่ย
เชิญเชิญเชิญนั่งก่อนสิคะเชิญนั่งก่อนค่ะ
เป็นอะไรลูก ค่ะ
เชิญนั่งนะคะ นั่งนั่งลูกนั่งนั่งใกล้ๆกัน
อยู่ดี แล้วนี่ตอนนี้ทำงานหรือยังคะ
ก็ฉันเป็นก้อนหิน ที่มี